เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมเจออีกครั้งหนึ่งในวันนี้ขอให้ทุกคนมีรับอนันต์นะครับผม ใครที่มีปัญหาเศร้าใจทุกข์ใจนะครับผมเกี่ยวกับตลาดคริปโตแดงเถื่อนนะฮะมี Squid Game The Challenge <laughs> อันนี้เป็น Netflix Reality Competition นะครับผมคือคุณสามารถสมัครเข้าไปได้นะแล้วเงินรางวัลอยู่ที่ 4,560,000 million นะครับผมซึ่งมันมี US Casting UK Casting แล้วก็ Global Casting นะครับผม ซึ่งถ้าเราจะเป็น global casting สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเตรียมพร้อมนะครับผมในทุกๆอย่างนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมเราสามารถส่งไปได้นะครับผมในทุกกรณีเลยนะเพียงแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับผมที่คุณต้องรู้ก็คือว่า คุณ จะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับผมแต่ถ้าคุณชนะคุณจะได้รับรางวัลใหญ่อันนี้คือชัดเจนนะเขาบอกไว้แล้วนะครับผม ส่วนที่2ก็คือ จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษได้ นะครับผม และสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องถือหนังสือเดินทางที่ถูกต้องตลอดระยะเวลาการถ่ายทำนะครับผมนั่นหมายความว่า หนังสือเดินทางห้ามขาดอายุเด็ดขาดนะครับและคุณต้องเข้าร่วมโปรแกรมนี้นานถึง4สัปดาห์นะครับหมายความว่าอาจจะอยู่ถึงต้น คาดว่าจะอยู่ในต้นปี 2566 นะครับผมแล้วก็อาจจะมีสิ่งเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในอนาคตก็ว่ากันไปนะ สำคัญนะฮะอันนี้สำคัญนะในการพูดภาษาอังกฤษให้ได้นะครับผมไม่งั้นมันจะมีปัญหาในการเข้าถึงนะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ส่งเป็นโปรไฟล์ของคุณไปนะครับผม headshot ความยาวนะครับผมเดี๋ยวนะขออนุญาต อันนี้คืออัปโหลดตัวเองนะครับผมก็คือถ่ายตัวเองนะลงไปนะฮะ แล้วก็เนี่ยเลือกนะครับผมว่า Data ที่ได้รับคือยังไงนะครับผมแล้วก็สุดท้าย Register นะครับผมอีเมลกับ Password นะฮะ แน่นอนว่า ถ้าคุณอยากลองคุณก็ลองดูได้นะครับ ผมคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ากังวลหรือเสียหายขนาดนั้นนะครับผมก็ลองดูผมว่าสนุกดีเป็นอะไรที่ดูตลกๆนะครับผมแต่ ก็ มาในช่วงจังหวะที่ถูกต้องจริงๆ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ครับสวัสดีครับ